หนังกระติกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ
เนี่ยหนังกระติกถอยถอยมา
โอ้ยเหนื่อยมากค่ะทุกคน <laughs> วันนี้สาวภูไทจะ
เชื่อก็หนี
พาวัวขึ้นไปสวนนะคะ มีพวกพุ่มไม้นะคะที่ แทงยอดขึ้นมาใหม่เยอะเลยนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนที่ปล่อยบ้างค่ะทุกคน
ไอ้เคยที่บอกไม่อยาก
ก็หินเยอะมากนะคะ ที่ <laughs> ตัดสินใจนานมากกว่าจะ เอาขึ้นมาได้เพราะว่านี่แหละค่ะ เป็นเพราะหินนี่แหละกลัวแม่สีนวลล้มนะคะทุกคน โอ้ เหนื่อยมากค่ะหายใจแทบไม่ทัน ไล่วัวขึ้นมาค่ะ ไม่ได้ขึ้นมานานเนาะเขาก็ไม่อยากขึ้นนะคะเขาอยากลงไปที่เดิม ก็คือริมสระนะคะแต่ว่า สาวไทยอยากจะให้ขึ้นมาทางนี้ดูค่ะ พุ่มไม้เยอะค่ะต้องมา มาเฝ้าช่วยกันนะเพราะว่าอ่า มันมีต้นยาง ก็เลยกลัววัวกินต้นยางอ่อนค่ะ มันแห้งแล้งมากเลยค่ะทุกคน ฝนเพิ่งตกลงมาก็อาจจะมีพุ่มไม้เล็กน้อยค่ะ พอให้เขาเล็มให้อิ่มท้อง เดี๋ยวมาดูว่า แม่สีนวลจะกินอ่า พุ่มไม้ยอดไม้อย่างนี้เป็นไหมนะคะ ยังกินลูกยังกิน เพราะว่าเราจะ เลี้ยงเป็นแบบเน้นเลี้ยงธรรมชาตินะทุกคน ไม่ไม่ค่อยเน้นเกี่ยวหญ้า คือเน้นปล่อยสู่ธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องให้เขามาลอง เดินกับเพื่อนดูนะคะถ้าเข้ากับเพื่อนได้ก็ อยู่กันยาวๆค่ะ โอ้ยเหนื่อย หายใจไม่ทันค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ ให้เขาหาเล็มกินอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าฝนตกหลายครั้งกว่านี้หญ้าแถวนี้ก็เขียวเลยค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้มัน ฝนยังไม่ค่อยตกเนาะ พวกนี้ก็เป็น ใบกล้วยที่เราตัดเล็มไว้ค่ะ เป็นใบอ่อนๆเขาก็หาเล็มกินค่ะทุกคน เอากินใครกินได้เยอะก็อิ่มเยอะใครกินได้น้อยก็อิ่มน้อย แถวที่สาวผู้ไทยอยู่อ่ะมันไม่มีอ่า พวกกากมันหรือว่า ไร่ข้าวโพดอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็คือลานมันสำปะหลังลานรับซื้อมันสำปะหลังมันไม่ค่อยมีนะคะ มันก็เลยไม่มีพวกอ่า กากมันสดกากมันแห้งอะไรขายหรือก็ไม่มีคนปลูก พวกข้าวโพดพวกอะไรอ่ะมันไม่ค่อยมีค่ะทุกคนเพราะว่ามันแล้งแล้วน้ำมันมันไม่ค่อยมีค่ะมันอยู่บนเขานะคะ ก็เลยหาเลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะปล่อย ในพื้นที่สวนพื้นที่ไร่ค่ะ ให้เขาหากินเล็มกินค่ะทุกคน ถ้าอยู่ในเมืองเนาะมีพวกอ่ากากมันอะไรขายเงี้ยก็คงจะอ้วนดีค่ะทุกคนเพราะว่ามันได้กินอิ่มตลอดเนาะแต่ว่าอันนี้อ่า มันไม่ค่อยมีมันไม่มีที่ขายนะคะแล้วก็ ให้กินฟางบ้างเกี่ยวหญ้าให้บ้างหรือปล่อยลงทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แม่สีนวลก็กินเป็นอยู่นะคะทุกคนค่ะ เล็มยอดอ่อนนะคะนี่นะคะที่เวลาไปไหนมาไหนหรือเอาลงทุ่งนาหรืออะไรต้องผูกสองตัวที่ท้องไว้ค่ะเพราะว่าไปไวมากค่ะทุกคนเพื่อนเนี่ย ตามไม่ทันค่ะ อันที่จริงก็คือมันเยอะอยู่นะคะหญ้าเนี่ยแต่ว่า อย่างนี้นะคะแบบเล็มไปแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน กว่าจะอิ่มก็คือเดินวกไปวนมาอย่างนี้นะคะทุกคนจนค่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เลี้ยงของสาวผู้ไทยค่ะแบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ อ่าใช้แรงเดินนะคะมากกว่าการลงทุนนะคะ หรอ เอาหรอ มันเป็นมะยมชิดหรือเปล่า เพราะเพราะบ้านบอกว่า มะยมชิดติดลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไหนมันเป็นมะยมชิดหรือเปล่ามะปรางเหรอ
พ่อปลาว่าประโยชน์
ไม่รู้ปลูก ปลูกไว้นานมากอ้าวเป็นเหรอไหนดูซิ
ซุกเลยไหน
อ๋อสุกแล้วมันเป็นมะยมชีสอ๋อดกอยู่นะ
หลายลูกอยู่นี่เด้เลยมา ซุกแล้ว
<laughs> อ๋อเป็นหมากโอ้ทุกคนปลูกไว้แล้วไม่ได้ขึ้นมาดูค่ะ
ซุกแล้ว
นี่ <laughs> อ้าวมะยมชีสของสาวผู้ไทยเป็นหมากนะคะทุกคน
มื้อนั้นมันเป็นดอก มัน มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนั้น
ลองชิมนะ
โห
ขอลองชิมนะ
เอาเลย
ซิมซิมเอ่อเอามาทีมันเหลืองๆ
ซิม
โอ้ทางนู้นก็เป็นนะคะทุกคน
เบิ่งพอละคือเธอเอา
ต้นเตี้ยๆเองนะคะ เอามาปลูกไว้ไม่มีน้ำลดค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวพอพอเลาะดูก่อน
ก็จะหางบประมาณ <laughs> มาใส่
พอไปเลาะเลาะปืนมองซะก่อน
หาน้ำมาใส่อยู่นะคะทุกคน นี่ มาเลี้ยงวัวก็มา เลาะดูสวนด้วยค่ะทางนู้นจะเป็น มะม่วงนะคะมะม่วงมะขามปลูกหลายๆอย่างรวมๆกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของสาวผู้ไทยด้วยนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ